เขียวได้
มาดูดิสองหนึ่งยืนค้ำ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดอันติไปแล้วโดน
ดูดิลง ดูดิดูดิดู
ดึงไม่ถึง
อ๋อ จ้าวะ
เลขึ้นเลขึ้นเลขึ้นตัดเล
พวกเราจะดูหิวกันไปไหมนะ
มากครับ <laughs> เฮ้ยแต่มันโดดมา
โอ้ย เรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาขนาดนี้ต้องเดินเออ
<laughs> มันก็บอกเฮ้ยอะไรเนี่ยหิวกันจังอะ
ติดไปแล้วนะได้
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เออสุก โอ้ยมันแดงหมดเลยไม่มีฟ้ากันเลยเนี่ยใส่พลังแฝง
อ้างอีกแล้วอ้างอีกแล้วไอ้เหี้ย
Away from me.
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู carry ผมโอ้พี่โอไม่ได้เรื่องนะพี่
มึงเอาโทนไปโจเกอร์โจ๊กอะกูให้กูดูดิเหี้ยต้นเกมเนี่ยมึงเล่นให้กูดูหน่อยดิเอา
ผมอ่าอะไรโชว์ตาหน้าอะไรโชว์เดี๋ยว อ่าดู ว่าดูผมขึ้นหลอดมันเต็มหลอดอ่ะดู
I kill for a living.
โอ้ไฮยาเตะไอ้เหี้ยตัวหลับตาเล่นก็เก่ง
กลับไปกลางก่อนได้นะครับ ตัวอะไรมันป่าวะเนี่ยเออเล่าวะ ได้อยู่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยซีเนเทียออกออกธนูโคตรโหดพี่มาร์คผมบอกเลยจริงๆเว้ยจิตจริงๆโหดสัตว์
ทีนี้เทียธนูอะนะ
ซีเนเทียออกธนูอะ เออโหดสัตว์
นี่มันตัวยอดฮิตนี่หว่า
เรามาผมมาอยู่ผมมาอยู่
Fighting makes me feel truly
แบบ โดนตัดเลือดก็ดูดเป็นข้อเมื่อ
เออเออ
complete.
วานสกายลังร้องกันโดนโดนตีทีอะ
ยังไงโอยังไง อุ้ยค้าง
มันดึงไปแล้วมันดึงไปแล้วครับขอบคุณหนึ่งร้อยบาทจากมาเฟียด้วยนะครับผม
คอนเนี่ยคอนมึงบอกมันเลยบอกเนสเลยซีไอ้บอกเนสเลยซีเทียออกธนูลองดูไว้จะโหดจัด
อืม
ได้ได้ได้
เออเราไปสามผมมาผมมา
จะทับอีกรอบนะพี่ จะทับอีกรอบนะพี่เออสวย
ไม่ไหววะอุ้ยเอลสูยิงเอลสูอย่าอ้าว
ไอ้ยหมดแล้วพี่พี่
ไปละ
ได้ได้
สวย
ไม่ไหวแล้วนะขอไปก่อนนะครับ
รับหน้าให้ครับรับหน้าให้
เล่นป่าตามสันดานดีกว่าวิ่งหาแต่คลิป
<laughs>
สกิลิเลียชอบทาโกยากิเหมือนกันใช่
ไม่ทีมเวิร์กเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหมเราก็ชอบทา
เอาติดแล้วพี่เอาติดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โกยากิ
ถอยแล้ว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 เจอกันครับผม
เอาเดินซูมนะพี่เอาเดินซูมเอาเดินซูม
เจอกันครับผม
เอาเดินซูม
Life
<laughs>
is a battle.
<laughs> เดินกันกัน
ของแทนเบลเหรอคะได้เตือนพี่นันอีกทีนะตอนจบเกมนะ เอาละจะได้ก้มหน้ายาวๆ
เมื่อกี้ใครได้เลทมันใช่ไหมพี่
สวัสดีค่ะน้องโพก
กิดกิดได้ปะ
ก้อนใหญ่นี้เฮ้ย
มันได้พี่แล้วผมไปฆ่ามันเนี่ย
อ๋อโอเค
อ๋อ
I
ก็เลยอยู่ที่ผมเนี่ยตอนนี้
บูมันขึ้นบูมันขึ้นก้อนใหญ่ดิ
often have scarlet dreams that are
อ้าว
ตอน
full of
นี่โอเหรอ
เฮ้ยไปได้นะเว้ย
blood.
อินเนเทีย เออเรามา
ผมได้นะ
สับไปละ
อืม
อยู่เวฟด้วยเอาซีก่อน
ยังไม่มีตันนะ
เฮ้ยมันยังไม่เอามันยังไม่เอาบูเลยนะเทะ
เกียร์
เอาฝั่งผมต้องเก็บบูผมด้วย
Those with
นี่ถ้าไม่ไปลาก
มันยังไม่เก็บบูเลย
brains don't often use them.
ออกไปเล่น กันได้อะไปเล่นกันเองอะเล่นได้
ไปอยู่ไปอยู่
What a shame.
เฮ้ยเป็นโลมันอยู่นี่นะพี่เล่นได้ตรงนั้น
อุ้ยฟิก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 
โลมาแครี่อยู่นี่
แป๊บนึงนะ
ใช่ใช่ ผมเสียอันติแล้ว เราต้ามีบินในมัน เราได้เราได้
เออ เขียวได้
มาดูดิสองหนึ่งยืนค้ำ
หมดแล้วมันหมดแล้วหมดแล้ว หมดอันติไปแล้วโดน
ดูดิโล ดูดิดูดิดูดิ
ดึงไม่ถึง
อ๋อ จ้าวะ
เลขึ้นเลขึ้นเลขึ้นตัดเลยไหม
พวกเราจะดูหิวกันไปไหมนะ
มากครับ
โอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เราไม่แพ้
แต่มันโดดมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาขนาดนี้ต้องโดนเออ
<laughs> มันก็บอกเฮ้ยอะไรเนี่ยหิวกันจังอะ
อันติไปแล้วนะไม่ได้
<laughs>
หนุกว่ะเหี้ยโคตรมันเลยกู
นักเลงไม่นักเลงนี่หว่าโอ้โหสองหนึ่งที่โกงนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบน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  ผมมาอยู่ผมมาอยู่
ตายเนี่ยพี่
กำลัง ไปข้างบนข้างบนว่าไงครับ
Fighting makes me feel truly complete.
ผมไม่มีคุณนายนะ
ได้ได้
เอ้ยมันจะเอาผมจริงดิโอ้โหแม่งแลกชีวิตเอาเกิน
อุ้ย
โอเมน
โอ้
โอเมนโดน
จับไปแล้วนะ
ยเกือบตาย
ท่วมเลยอ่ะ
โอเมนจับไปแล้วนะโอเมนจับไปแล้วนะ
โอเคครับผม
กำลังไปหาตรงฟอเรนกำลังไปหา
ผมโลผมกลับนะ พีโอตายสวย
โอ้โหแม่งฟิกไอ้เหี้ยมันบินแล้วเหรอวะกูเห็นมันตกเครื่องไปเมื่อกี้
ผิดหวังว่ะ
มันตกแบบไม่ไม่บินเลยดิ
ตามมาตั้งนานเลยเหี้ย
เอารอดติดแล้วเอารอดติดแล้ว
น่าหิวคีบเลยกูอี ไม่เป็นไรรวย
มันอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ฟอเรนเนี่ยไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ฟอเรน
สวัสดีนะคะน้อง พีเอส at Max นะ
โอเมนอะ
ตาต้าพี่
คะสวัสดีค่ะเชียชาวเหงียนหองนะคะจะโกแล้วเจ๊ปักวอร์ดคนละเกม
ตาต้ามันหายไปไหนวะ
คนละเกม น้องน้องบี้ไหวไหม
นี่ไงพี่โอเม
เดี๋ยวขึ้นไปหา
ผมออก
คือ
ไหวไหวไหว
ไอ้นี่ก่อน
น้องเขาชื่ออะไรนะเรียกเขาน้องบี้แล้วอะ
ชื่อบอลครับชื่อบอล
อ๋อน้องบอล
มาพี่ผมมาเล่นด้วยแล้ว
ว้าวสวย
เกือบตายเกือบตาย
เข้าบูมันดิพี่เข้าบูมันได้ปะ
ได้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 
ทันปะ
ทัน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 มันจะไม่เอา
ทันนะทันนะมันยังไม่เก็บมัน
พี่ไปเล่นกัน
โว้ยมันวิ่งทางนี้ด้วย
ยังไม่เก็บเลย
เฮ้ยข้างบนสองอะระวังด้วย
ผมไหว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 
เกือบ
อ่ะดูมันโดนผม solo queue อ่ะพี่โอดูเอา
ว้าวสองหนึ่งไม่ถือว่ารุมว่ะ
ไม่ดู skill play เอา
เบียดได้ปะ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
อุ้ย
ยืนมองเพื่อนตายด้วยเฟียวว่า
ไม่มีคนดีกว่าไปบวกดีกว่า
โอ้
เฮ้ย
อ๋อ
no
สัตว์ตับ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวตัวนี้
อ๋ออ๋อ
ไปมาดิ
แบบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
มาดิมาดิ
โอ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะแต่ละคน
หมดละผมหมด
ตรงนี้
ไม่ตายว่ะว่าแล้วเชียวว่าแปลงร่างเรา
ละผมหมดละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ต้องกันไม่ตาย
ผมมาผมมาพี่มาร์คผมมา
ผมมาผมมาผมมา
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ตัดตามมาอีก <laughs> ถอยนะครับระวังเอลสูนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย มันจะมีบินอีกไหมเนี่ย เดี๋ยว
แต่บินไปแล้วใช่ปะ
ระวังเอลสูนะครับ
เอาเอลสูนี่ว่าเชี่ย
บินไปแล้วครับบินไปแล้วครับ
เออใช่ระวังเอลสูนะ
โอ้ยบอล
เอลสูอยู่ในป้อมครับผม
โยไปสามหนึ่ง
ไม่ยิงมันวะไอ้เหี้ย
โอ้ดูเลือดผมดีพีโอโอ้โห
ถอยแล้วครับ
บินบินเลย
ไอชิป มันมีฟิกไหมเนี่ยมันมีฟิกไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีใช้ไปแล้ว
Life is a battle.
บินไปแล้ว
ไม่บอกเลย
พี่หมี
บินไปแล้ว
ว่าบอกเลย
ตกใจเออร์โดนตัด
บินไปแล้วเอ้ย
โอ้โห
หน้า
มาอยู่
เล่นไม่เป็นเปล่าเล่นไม่เป็นทุกคน
กับวิธีเล่นเรเวกลง เรามา
ไอ้เหี้ยกูหาจังวะไอ้สัตว์
นะระวัง
กูหาจังวะ
เอสสูไปแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยหลบโอ้โห
โหเยอะจัด โอ้โหหลบแบบดิจิตอล
พี่ไหวไหมเนี่ย
โง่เลยเหี้ยโง่จังวะไอ้เหี้ยป่ามันนะ ใช่ไหม
ไว้
ตาทีมัน
ด่ากูเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยสูมจังเลยบักนีนอ ปล่อยละ
ไม่เจอคอนเฟกต์ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นว่าดม
เจ๊เจ๊บนด้วยพี่โอ
ไม่เอาไอ้เหี้ยทำเองดิไอ้เหี้ยใช้กูทำไมอะ
ไม่เอาอะไรผมโล
ไม่ไปไม่เอาไม่เอาทำเองเลย ไม่ยุ่งเว้ยมุ่งแต่ฟาร์มไอ้เหี้ยกูมุ่งอย่างเดียวไอ้สัส
ศูนย์สองศูนย์โอ้โหจบแล้ว
อยู่
โอ้ติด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 
ซ้ายออกซ้ายมากิดออกซ้ายมา เดี๋ยวซาต้ามากิด
โอ้
ไหวไหวไหวพี่โอผมไปอยู่พี่โอมาดิมาดิไหวไหว
ยหัวขาด
อุ้ยเขาเท
มันตัด
พี่โอ
ของพวกเรา
เลือดไม่ได้
หมดแล้วพี่โอหมดแล้ว
ไปแล้วไปดีกว่า
No return.
โอ้โหมาดิ
มาดิมาดิมาดิตัดเอามาละมา
ก็
มันไม่เคย
ดิมาดิมาดิ
ว่ายืนค้างทำไมวะอ๋อยืน
มี
มาดิมาดิมาดิตัดมาดิ
พิมพ์
อ่ะดูดูอ่ะดูอ่ะ
มาดิ ดูดิเหี้ยแรกแม่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ตีตีตีอยู่ตีให้หมุนอยู่
พี่ดูเอาพี่ดูเอาดูเอา ของจริงวะพี่
กูยืนแทงให้มึงตั้งกี่นาทีเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไม่เห็นเหรอชมกันบ้างเฮ้ย
อ่าพี่ทำดีพี่แม่งโหดสุดเอ้ยอยาโห เอลดีนะ
มันดูดเลือดขึ้นจริงนะว่าถ้าออกธนูแบบยืนแรกเลยถ้าไม่โดนตัดเลือดแบบนี้
เดอะบีทพี่โคตรโหด
เออกูว่าน่าจะโหดต้องลอง
นี่บูไอบูทรยศ
<laughs> บูไปโดนแล้ว
อืม
I often have scarlet dreams that are full of
โอจะได้เห รอวะ
ได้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 
blood.
เราเล่นกับมีมาดีกว่า
โอ้ยพี่กิตแทงแรงจังวะ
เหี้ยซาต้าไปเหี้ย
เอามาอีกแล้วพี่เอ้ยไปไปไปนู่นไปหาพี่โอไม่หากู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า
บินแล้ว
เฮ้ย
อย่าอย่า
บินแล้ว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 
ตาตาบิน ตาตาบิน
แม่งดิเหี้ยมึงเอามาดิมึงเอามาดิ
เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
ลากแล้วครับ
ดูดู อืมโคตรเฟี้ยวเอ้ยอยาอยาอยา
อ๋อ
ของมันก้อนเล็กของมันก้อนเล็ก
เหี้ยซีเนเทียมันเจอซาต้ามันเจอเอลสูดับโง่ไอ้เหี้ย
วิไม่ถึง
เออต้องอย่างนี้พี่
เสียลูกค้าไปแล้วครับผม
ลูกค้าไม่ซื้อคอนเฟลก
Life.
ขาไปซื้อของแล้ว
มันจับไปยังยัง
ยังครับ ล่างคีระวัง
เล่นได้นะเล่นได้นะผมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บินยัง
บินแล้วบินแล้วบินแล้วตกไปบิน
เฮ้ย เฮ้ยโอเมนจับแล้วโอเมนจับแล้ว
โอ้แล้วซูมกู
วิตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
โอ้มันฟิกกันอะไรกันรัวๆขนาดนั้นอะ
ตีแล้วตีแล้ว
ไอ้มาร์คยังไง
เอ้ยตาย
ไม่ได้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 ไม่มีอติครับเฮ้ยใจสู่ยิงปะเนี่ย
<laughs>
ถอยก่อนแล้ว
โอ้
พี่โอไหวนะเว้ยพี่
ย
มันฟิกกันหมดเลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อ
โอเราไหวนะ
เมื่อกี้
กี้คือฟิกหมดเลย
วงแตกอะดิ
โอ้มันสุ่มจังบักนี้
อ่าอันนี้ตีไว้ยี่สิบครับผมตีไว้แค่ยี่สิบครับ
กูตีคองไหวป่ะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหวไหวพี่ เดอะบีทไหว
เขาเห็นปะวะ
That familiar smell.
เอาแดงด้วย
เฮ้ยตรงนั้นเขาบวกกันแล้วมีมีความมันเกิดขึ้น
อ๋อตีแดงไม่ตายฮายเตะ เล่นไหวนะ พี่โอโดนจับให้หน่อย
<laughs> เราจับให้หน่อยด้วยนะ
ก็จริงๆก็ให้เขาจับพลาดก็ได้ไม่ต้องไปโดนอยู่รถก็ได้
ตายแล้วตายแล้วโอ้ยกดผิดไอ้เหี้ยเลย
อ๋อ
เรียบร้อยนี่ไงเออ
โอ้ยอะ
บูชายัน
ใครวะกูถามจริงเหอะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ต้องโดนจับแล้วจับตัวเองแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแม่งเล่นยากจังวะเอาวีเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย
หลำแม่งเลยบัดไส้
Come hither.
อ๋อ
ไปเลยครับผม
โยนเฉย
ไปนะบ๊ายบาย
โอ้มันเกี่ยวพอดีเลยอ่ะ กูเรียบร้อย
อย่าพึ่งใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยยัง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 
ร้อยกิดเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอลสูยิงถอยแล้วครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
เลี้ยวเลี้ยวแทบไม่ทัน
หน้าหันเลย
กำลังจะบุกต่อเลยเลี้ยวแทบไม่ทัน
เนี่ยถึงพี่โอจะตายกี่ตัวเงินเงินก็รวยที่สุดอยู่ดี
โอ โอใช้เปล่าบัว ไม่ใช้หรอก มั้ง
Fighting makes me feel truly complete.
นิดหน่อยครับปวดนิ้วนิดหน่อยครับผม อ่าโอเคครับรออันนี้
ซุปสี่สิบแปดนาที
เหี้ยสิบเก้าตัวส่วนรวมมีแค่สองไอ้สัตว์นับตายกูด้วยละกันห้า
Life is
เฮ้ยโอเมนโอเมน
Come hither.
ฟิกอีกแล้วโอ้โหฟิกอันติเลยแม่งเลย
เรเจอร์
เอ้ยเออร์ล่อพี่เออร์ล่อเออร์ล่อเออร์ล่อพี่มันตีมันหน่อย
ดูจะตามไปถึงได้ยังไงวะเนี่ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ตีแล้ว
ไปแล้วอันดีแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ด้านล่างไหมพี่ มามา
เจ็บดี
เด็กต้ามันบอกว่าอะไรเด็กต้าไอสลีป
Those with
มา
โอ้
brains don't often use them.
ไอ้ไหวนะพี่ตรงกลาง
ขึ้นกลางนะขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้นกลาง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่แทงให้หน่อยดิ
ไหนก็เฮียแล้วไอ้สัตว์เอาเลยไปไหวอะ
ไหวใครไหวใครไหวขึ้นไปก่อนเลยครับ
ไปไหวไปอ้าว
ไอ้กดอีก <laughs> อะไรครับเนี่ย
โอ้ เฮ้ย
เออพี่โออย่างโยนเลยเดี๋ยวดิคอนเท
อะไรครับเนี่
เอาคอนเทนต์
นต์เนี่ย
ย
น่ะโอ้แกแกทำคลิปเหรอวะ
เออคอนเทนต์ปะเนี่ย เอ้ย เห็นปิดอยู่อะ
ระวังย่ากี่เจ้าเหรอ
ปุ่มหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ผมเปิดให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิตไหวไหวพี่กิต เฮ้ยมันขอผมด้วยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเอาสวนแม่งดิเอาดิเอาดิเอาดิ
สวยครับ สวย
Feel free to try again.
โอ้พี่โอสวยจัดช็อตนี้พี่โอทำดีจัด
เออช็อตนี้โอสวยจัดแต่ไม่มีโอนี่ไม่ชนะแล้วเนี่ย
จริงรวยจัดเลยโคตรเท่เฮียถ้าไม่มันไม่ตายนี่มันไม่เล่นนะเนี่ย
เออ
อืม อืมของจริงจัด ปิดคลิปให้เขาด้วย
เอ๊ะระเบิดตัวเองเมื่อกี้อะไรเขาเนี่ย
ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยแม่งกูจะเลื่อน map ไปเหี้ยเมื่อกี้
โอโอไม่ได้ทำคอนเทนต์ใช่ปะ
ไม่ได้ทำผมจะเลื่อน map เมื่อกี้จริง
<laughs>
อยู่ดีๆหันกลับมาก็มีคนแปลงร่างแล้วก็ระเบิดเป็นผุยต่อหน้าเลยสองรอบ
ๆไม่ผมจะเลื่อน
โอ้ my god
map ผมจะเลื่อน map ไง
โอ้ my god
Talk to the whip.
ใช้ได้เหมือนกันดีกว่ากูอะ
เออ เอห้าแองเหงียนฟอเรนสุดยอดจริงๆครับ
ปวดท้องเลยว่ะไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
โคตรอ่อนโอ้ยปอนมึงเกินไปไอ้เหี้ยมึงมองให้มันเป็นความสนุกดิเพื่อน
มีมาคู่เราไม่ตายเลยว่ะมีมา
ใช
มึงมองให้มันส่นุกมันก็จะสนุกเพื่อน
โอโอเหมือนมาขายขำอะ
พวกเรา <laughs>